ธรรมะสวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนสายชั้นป.1 นะครับ หมูผ่านไปแล้วนะครับ เสือกำลังจะมานะครับ เสือ เพราะฉะนั้นปีนี้ สัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนออนไลน์อยู่เหมือนเดิมนะครับ ครับ นักเรียนหลายคนอยู่กับบ้านอยู่กับพ่อแม่นะครับ นักเรียนก็มีโอกาสที่จะอยู่ในครอบครัว และถ้ามีเวลาว่างนักเรียนก็จะหากิจกรรมมาทำ กิจกรรมที่นักเรียนมาทำก็คือพวกของเล่น วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับของเล่นว่ามันเป็นอย่างไร ไปดูคลิปเลยนะครับ
ของเล่นเด็กสุดอันตรายเท่าที่เคยมีมา อันดับที่ 10 เกมปาลูกดอก ด้วยแรงอัดที่สูงถึง 23,000 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ทำให้ลูกดอกที่ว่านี้สามารถเจาะกระโหลกศีรษะของคนได้ ในช่วงปี 1970 เจ้าลูกดอกพวกนี้ควรจะขายให้เฉพาะคนโตเท่านั้น แต่ก็มีแค่ไม่กี่ร้านเท่านั้นแหละ ที่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด และหลังจากที่มีรายงานการบาดเจ็บที่เกิดจากลูกดอกชนิดนี้ และมีผู้เสียชีวิตถึง 3 รายด้วยกัน จึงทำให้ทางคณะกรรมการความปลอดภัยของผู้บริโภค สั่งห้ามจำหน่ายลูกดอกชนิดนี้ ในปี 1988 ทุกวันนี้คุณยังสามารถซื้อลูกดอกที่ว่านี้ได้ตามร้านค้าทั่วไป แต่จะเป็นแบบที่ไม่มีชนิดที่ปลายเป็นเหล็กแหลมอีกแล้ว มีเพียงแบบที่มีปลายเป็นพลาสติกกลมๆ เหมือนตุ้มน้ำหนักเท่านั้น อันดับที่ 9 Kite Tube คนที่ขึ้นไปขี่เจ้าแผ่นกลมๆ บางๆ ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 3 เมตร ที่ใช้เรือลากนี้ จะต้องกระตุกสายแรงๆ เพื่อทำให้มันสามารถร่อนในอากาศได้ แต่โชคร้ายหน่อยตรงที่เมื่อใดก็ตามที่มันขึ้นไปลอยอยู่ในอากาศแล้ว เจ้าแผ่นกลมบินได้ใบนี้ก็จะควบคุมยากอยู่สักหน่อย ซึ่งหลังจากที่มีรายงานผู้เสียชีวิต 2 ราย และบาดเจ็บสาหัสอีกหลายสิบคน ทางบริษัทที่รับผิดชอบ จึงได้เรียกเจ้าทิวบ์นี้กลับไป ด้วยสาเหตุที่ว่าผู้ใช้ขาดความระมัดระวังในการเล่น อันดับที่ 8 Buckyball Buckyball เป็นลูกบอลแม่เหล็กที่มีแรงดึงดูดสูงมากๆ พวกมันสามารถนำมาใช้เรียงต่อกันเพื่อสร้างเป็นประติมากรรมสุดสร้างสรรค์บนโต๊ะทำงาน หรือแม้แต่นำมาใช้แทนลูกดอกเพื่อปาไปที่ตู้เย็นของคุณก็ยังได้ แต่โชคร้ายตรงที่ไอ้เจ้าแม่เหล็กลูกกลมๆเหล่านี้ มักจะยวนใจจนเด็กๆ ต้องหยิบใส่ปากกลืนลงไปในท้องกัน และเมื่อเจ้าแม่เหล็กพวกนี้ถูกกลืนลงไปหลายๆ ลูกเข้า พวกมันก็มีแนวโน้มที่จะไปกองรวมกันอยู่ที่ผนังลำไส้เล็กไม่ยอมไปไหน ซึ่งนั่นก็จะนำไปสู่การฉีกขาดของอวัยวะ อาการเลือดเป็นพิษ ลำไส้อุดตัน หรือแม้กระทั่งทำให้เสียชีวิตได้เลย แต่ทางบริษัทผู้ผลิต กลับปฏิเสธที่จะเรียกคืนสินค้าชนิด อันดับที่ 7 เตาอบ Easy Bake ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงทำให้เด็กๆส่วนมากไม่รู้ตัวเลยสักนิดว่าไม่ควรเสียเวลาในช่วงวัยเด็กหลายต่อหลายปีไปโดยเปล่าประโยชน์โดยการอบคุกกี้กินเอง เจ้าเตาอบ Easy Bake ที่มีอุปกรณ์กำเนิดความร้อนของจริงที่ใช้ในการอบขนมได้จริงรุ่นนี้ ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายจนมาถึงสูงสุดในปี 2006 แต่บริษัท Hasbro ซึ่งเป็นผู้ผลิตเจ้าเตาอบ Easy Bake รุ่นนี้ก็เฉลิมฉลองความสำเร็จได้เพียงไม่นาน1 ปีถัดมาทางบริษัทก็ถูกบีบให้ทำการเรียกคืนสินค้ารุ่นนี้ที่ทำด้วยพลาสติกกว่า1 ล้านชิ้นคืนหลังจากที่พบข้อบกพร่องในการออกแบบที่ทำให้เตาอบรุ่นนี้สามารถงับและเผาไหม้นิ้วมือเล็กๆของเด็กๆได้อย่างง่ายดายเหลือเกิน อันดับที่ 6 อุปกรณ์เป่าแก้วของกิลเบิร์ต การเป่าแก้วเป็นศิลปะอย่างหนึ่งโดยการใช้แก้วที่หลอมละลายแล้วนำมาขึ้นรูปใหม่ให้เป็นขวดแก้วแบบที่คุณต้องการแต่เทคนิคการเป่าแก้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นทักษะที่มีประโยชน์มากเลยสำหรับหนุ่มๆเมื่อประมาณ50 ปีที่แล้วนะแต่ข้อเสียของมันก็คือในคู่มือบอกว่าแก้วพวกนี้จะต้องถูกทำให้ร้อนจนถึงอุณหภูมิ 1,000 องศาฟาเรนไฮต์ และหลังจากนั้นก็ปล่อยให้เด็กๆได้ทำการทดลองที่แสนจะอันตรายที่ว่านี้โดยปราศจากอุปกรณ์ป้องกันใดๆทั้งสิ้น อันดับที่ 5 Sky Dancer ถ้าคุณใช้ชีวิตช่วงวัยเด็กในช่วงปี 90 คุณก็อาจจะรู้สึกคุ้นเคยกับ Sky Dancer อยู่บ้าง มันเป็นตุ๊กตาชนิดที่มีสายดึงได้และมาพร้อมกับปีกที่สามารถกางออกมาได้เพียงแค่วางมันไว้ที่พื้นกระตุกเชือกและหลังจากนั้นใบพัดที่หมุนติ้วอยู่นั้นจะทำให้ตุ๊กตาบินสเปะสปะไปทั่วอย่างที่ไม่สามารถคาดเดาทิศทางได้ ฟังดูก็น่าสนุกดี แต่เจ้า Sky Dancer นี้ได้เปลี่ยนจากของเล่นธรรมดากลายเป็นของเล่นอันตรายเมื่อมีรายงานว่าเจ้าตุ๊กตาชนิดนี้ทำให้เด็กและผู้ใหญ่ได้รับบาดเจ็บกว่า 170 รายจนในที่สุดคณะกรรมการเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคก็มีคำสั่งห้ามจำหน่ายตุ๊กตานี้ในปี 2000 อันดับที่ 4 ชุดตรวจสอบลายนิ้วมือของ CSI หลังจากที่มีการนำชุดตรวจสอบลายนิ้วมือของ CSI ที่เหมือนกับในซีรีส์ฆาตกรรมที่เป็นที่นิยมออกมาจำหน่ายทำให้เด็กๆอยากจะสวมถุงมือยางแล้วก็ทำการเก็บหลักฐานเหมือนในซีรีส์ชื่อดังแต่โชคร้ายตรงที่ว่าเจ้าผงที่ใช้ตรวจสอบลายนิ้วมือที่มาพร้อมกับชุดคิดนั้นประกอบไปด้วยใยหินที่อยู่ในรูปแบบที่มีความอันตรายร้ายแรงในชีวิตจริงปนอยู่ด้วยแร่ใยหินชนิดที่พบในผงตรวจลายนิ้วมือนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเพียงแค่สัมผัสหรือได้รับสารชนิดนี้ครั้งเดียวก็สามารถทำให้เกิดมะเร็งปอดได้ในภายหลัง อันดับที่ 3 ลูกบอลวิทยาศาสตร์ที่จะขยายตัวเมื่อถูกน้ำ ลองจินตนาการถึงลูกบอลที่มีขนาดประมาณลูกแก้ว ที่เมื่อเปียกน้ำก็สามารถขยายขนาดได้ถึง 400 เท่า เมื่อเทียบกับขนาดปกติของมันดูสิ แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเจ้าลูกกลมๆจิ๋วๆที่ขยายตัวได้อย่างน่ามหัศจรรย์เหล่านี้ เข้าไปอยู่ในลำไส้ของคุณเขาแล้ว เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบที่ว่านี้ก็จะนำไปสู่การอาเจียน แล้วก็อาการขาดน้ำขนาดใหญ่ที่อันตรายร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียว และสิ่งที่ทำให้เหตุการณ์แย่ลงไปอีกก็คือ เราจะไม่สามารถมองเห็นพวกมันได้จากเครื่องเอ็กซเรย์ และจำเป็นจะต้องทำการผ่าตัดเพื่อเอาพวกมันออกมา อันดับที่ 2 อุปกรณ์ Power Mite อุปกรณ์ Power Mite นั้นทำให้เด็กๆสามารถเอาอุปกรณ์หรือเครื่องมือขนาดเล็กที่มีรูปร่างเหมือนกันกับที่พ่อของพวกเขาใช้ทำงานมาเล่นได้ แต่อุปกรณ์เหล่านี้ไม่ได้เป็นพลาสติกคุณภาพห่วยๆอย่างที่วางขายในปัจจุบันหรอกนะ พวกมันเป็นอุปกรณ์ที่ทำจากเหล็กกล้าที่สามารถใช้งานได้จริงๆ ใบมีดที่ติดอยู่กับเลื่อยวงเดือนที่เห็นอยู่นั่น สามารถตัดผิวหนังและเนื้อคนได้อย่างง่ายดาย เจ้าอุปกรณ์พวกนี้มาพร้อมกับไม้และแผ่นโฟม อันดับที่ 1 เรือสันทนาการลอยน้ำ เด็กทารกชอบเล่นน้ำที่สุดในโลก พวกเขาชอบสาดน้ำเล่น ชอบดื่มน้ำ แล้วก็ชอบเล่นทุกอย่างในน้ำอย่างสนุกสนาน ดังนั้นถ้าผู้ปกครองคนไหนอยากจะให้ลูกน้อยของพวกเขาลอยไปลอยมาในน้ำ ก็เหมาะกับการซื้อเจ้าของเล่นชิ้นนี้มาครอบครองยิ่งนัก แต่น่าเศร้าตรงที่เจ้าเรือยางเป่าลมคุณภาพแย่นี้เกิดการฉีกขาดได้ง่ายมาก ซึ่งเป็นเหตุให้ร่างของเด็กทารกทะลุรอยขาดนี้และจมลงไปใต้น้ำ เหตุการณ์ที่ว่านี้เกิดขึ้นกับเด็กทารกหลายสิบรายแล้ว และทางบริษัท Aqua Leisure ก็ถูกปรับเป็นจำนวนเงินกว่า 650,000 เหรียญสหรัฐ ในข้อหาที่ว่าทางบริษัทได้รับรู้ปัญหานี้มาหลายปีแล้ว แต่ทางบริษัทกลับแก้ตัวว่าปัญหาเกิดจากการออกแบบ หลังจากนั้นพวกเขาก็ทำการเปลี่ยนชื่อผลิตภัณฑ์ แล้วก็นำกลับมาขายในท้องตลาดเหมือนเดิม
จากนักเรียนนะครับได้ดูคลิปไปแล้วนะครับบอกของเล่นแต่ละอย่างนี้ นะครับ ที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนน่ะมีอะไรบ้างนะที่เป็นอันตราย เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับก็คงเหมือนเดิมให้นักเรียนเขียนนะครับ ลงใบงานที่ครูกำหนดให้ นะครับ เราต้องสู้สู้ต่อไปนะครับ เพราะว่า โลกได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ทั้งโรคทั้งโลกที่เราอาศัยอยู่ แล้วก็เชื้อโรคที่กำลังจะมาใหม่อีก ครับ ก็ขอให้นักเรียนต้องสู้นะครับ แม้ความรู้เราผ่านทางออนไลน์ ค่อยๆทำไปนะครับ หวังว่านักเรียน ก็จะต้องเข้าใจนะครับ สถานการณ์แบบนี้ ครับ คุณครูก็ไม่อยาก พูดอะไรมากนะครับ วันนี้ขอจบ การเรียนการสอน ออนไลน์เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ